อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ชาก้าโซยุนซูกองหลังตกอับของทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดเลือกมาย้ายกลับพรีเมียร์ลีกแม้ได้รับข้อเสนอจากทางฟูแล่มแต่คาดหวังจะกลับไปเล่นในซูเปอร์ลีกตุรกีกับเฟเนบาเช่มากกว่า โซยุนซูอดีตปะการังดาวเด่นเลสเตอร์ย้ายไปตกอับกับแอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวไม่เลือกย้ายกลับพรีเมียร์ลีกแม้ได้ข้อเสนอจากฟูแล่มแต่คาดหวังว่าจะกลับไปเล่นในซูเปอร์ลีก ของตุรกีกับเฟเนบาเช่มากกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับแนวหน้าระบุว่าโซยุนซูยังไม่มีการเปลี่ยนแผนการเล่นของตัวเขาในตอนนี้เมื่อเขาต้องการย้ายสู่เฟเนบาเช่ เฟเนบาเช่กำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจากับแอตเลติโกมาดริดสำหรับการยืมนักเตะไปใช้งานในช่วงที่เหลือของซีซั่น ปอร์โต โมนาโก และฟูแล่มต่างให้ความสนใจในตัวของโซยุนซูมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเดือนมกราแต่เป็นนักเตะเองที่รอคอยการย้ายสู่เฟเนบาเช่ ทั้งนี้เซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบเจ็ดย้ายจากไฟบวกมาสร้างชื่อกับเลสเตอร์ระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหลังจากหมดสัญญากับทีมเลสเตอร์เมื่อซัมเมอร์ก็เซ็นฟรีเข้าร่วมทีมทัพตาหมี แต่กลับไม่สามารถสอดแทรกลงสนามในทีมของเดโก้ ซิเมโอเน่ได้จนตอนนี้ได้เล่นแค่เก้านัดเท่านั้น ฟูแล่มหวังจะดึงโซยุนซูกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวแต่ทางเจ้าตัวต้องการไปเล่นในตุรกีบ้านเกิดมากกว่าเพื่อโอกาสลงสนามสม่ำเสมอก่อนไปลุยยูโรรอบสุดท้ายซัมเมอร์หน้ากับทีมชาติตุรกีอเล็กซ์ สมิธชี่ผู้รักษาประตูวัย สามสิบสาม อำลาเลสเตอร์ซิตี้หลังประกาศแขวนถุงมือ ผู้รักษาประตูมากประสบการณ์วัย สามสิบสาม ย้ายจากคาร์ดิฟซิตี้มาร่วมทีมเลสเตอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และทำหน้าที่สนับสนุนทีมผู้รักษาประตูมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งในถิ่น King Power Stadium อย่างไรก็ตามหลังอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องอเล็กจำใจจะต้องยุติอาชีพค้าแข้งที่ยาวนานถึง สิบเจ็ด ปี โดยลงเล่นให้ชุดใหญ่เกือบ ห้าร้อย นัดให้กับฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และคาร์ดิฟซิตี้ สโมสรเลสเตอร์ขอขอบคุณในความทุ่มเทของอเล็กและขออวยพรให้เขาโชคดี พสันดาก้ากองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ทำประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมให้กับทีมชาติแซมเบียเสมอกับแทนซาเนีย หนึ่งหนึ่ง ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดาก้าลงสนามเป็นตัวจริงช่วยทีมยิงประตูท้ายเกมให้กับทีมชาติแซมเบียในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายกลุ่ม F นัดที่สองที่แซมเบียเสมอกับแทนซาเนียไป หนึ่งหนึ่ง แซมเบียโดนนำไปก่อนตั้งแต่ สิบเอ็ด นาทีแรกและต้องมาเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกหลังโรดริกคับเว่โดนเหลืองสองนาทีที่ สี่สิบสี่ ถูกไล่ออกจากสนามไป อย่างไรก็ตามพสันดาก้าหัวหอกตัวเก่งของเลสเตอร์ก็รับบทฮีโร่ยิงประตูตีเสมอนาทีที่ แปดสิบแปด ช่วยแซมเบียไล่เจ้าแทนซาเนีย หนึ่งหนึ่ง ได้สำเร็จ ผลเสมอในเกมนี้ทำให้แซมเบียมี สอง คะแนนจาก สอง นัด โปรแกรมนัดต่อไปแซมเบียจะต้องพบกับโมร็อกโกจ่าฝูงของกลุ่มที่มี สี่ คะแนนในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ดักการ์ดลุยจัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีให้กับอาลิซาเลมันแฟนสาวที่ค้าแข้งอยู่กับแอสตันวิลล่าเหมือนกัน แข้งหญิงทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งช่วยสิงห์พยองทีมหญิงบุกเฉือนชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ ในศึกวีเมนซูเปอร์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก่อนที่คู่รักนักบอลคู่นี้จะแสดงความหวานชื่นอีกครั้งในงานฉลองวันเกิดฝ่ายหญิง พร้อมแคปชั่นหวานกินใจจากมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลว่า สุขสันต์วันเกิดที่รักของผม มันช่างดีจริงๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของคุณ ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณมากขึ้นในทุกๆปี ฟุตเมกาโตรายงาน คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าตัวเก่าของอัลนาเซอร์ แทงเรื่องไปยังบอร์ดบริหารว่าอยากให้ดึงคาร์ลอส กาเซมิโล มิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม แม้กองกลางบราซิลจะตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา หลังฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหาย บวกกับค่าเหนื่อยระดับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งปีศาจแดงรู้สึกว่ามันสูงเกินไป อย่างไรก็ตามด้วยตัวเลขที่สูงระดับนั้นทำให้มีไม่มากนักที่จะมีทีมที่จ่ายไว้ ทำให้นักเตะอาจจะต้องไปอยู่กับทีมไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ไปก่อน รายงานล่าสุดจากฟุตแมกาโต้ระบุว่าโรนัลโดได้คุยกับบอร์ดบริหารสโมสรเพื่อหารือเรื่องการดึงเพื่อนเก่ามาร่วมงานกันอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ โรนัลโดและคาเซมิโร่ประสบความสำเร็จอย่างสูงร่วมกันในสมัยที่ค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันสั้นๆที่แมนยูไนเต็ดก่อนที่โรนัลโดจะบอกลาสโมสรไป